ดีค่ะนะคะน้องกวางโฟกบอกว่าสวัสดีครับคุณนายแม่นะคะพี่สอนบอกสวัสดีคุณยายงุ่มง่ามนะคะคุณนายแม่บอกว่ายังไม่ผ่านจ้าดูหลายรอบแล้วนะคะน้องๆผ่านอ่ะเวลาที่เราลงไปมันหลากหลายมากนะคะเนาะก็ยังพยายามที่จะหาแนวทางของตัวเองนะคะอุ้ยสวัสดีป้าเอื้อนคลิปยาวนะคะหรือว่าภาพนิ่งนะคะอันนั้นคือเป็นการทักทายกันแบบข้อความนะคะพอมีการ เปิดก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะวันนี้น้องมนก็ได้มาถึงที่ หน้าไลฟ์สดแล้วนะคะท่านไหนที่สุขนะคะคุณยายงุ่มง่ามนะคะคือตัวไก่เองไก่ พอไก่เริ่มไก่เริ่มจบเนาะไก่ก็เริ่มรู้สึกว่าเราอะที่เราน้องแบงค์นะคะนะคะน้องปอมแปมพิสัญชยานะคะบอกโอ้ย วันที่สิบเอ็ดสี่เดือนเต็มนะคะใจเย็นๆคือพี่ไก่ก็ไม่ดูหลังบ้านนะคะก็ยังสงสัยอ้าวน้องทองมันถามทำไม <laughs> นะคะจนน้องทองบอกพี่ไก่ดูดูดิดูดิดีค่ะนะคะสาวไร่อ้อยสายหวานสวัสดีครับคุณสวัสดีค่ะคุณกิ่งแก้วนะคะพี่พยาวทักทายกับพี่ราชาพีนกนะคะสวัสดีค่ะนะคะพี่วีรชัยทักทายกับยายยาวนะคะสวัสดีครับพ่อแอดบอกคุณทองสวัสดีครับนะคะน้องแบงค์จิรพลบอกสวัสดีครับพี่กีตานะคะน้องปุ้ยวาสนาบอกน้องจิรพลสวัสดีค่ะพี่กีตาบอกว่า พันนั้นแหละงอนงอนงอน <laughs> นะคะสวัสดีมีความสุขนะคะ ก็ยังเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านเนาะแล้วก็เดินทางกันมาถึงครึ่งค่อนทางนะสวัสดีครับ พี่โยธินบอกสวัสดีครับคุณนายแม่แกอ่านคอมเมนต์ซ้ำไม่นอนะคะคุณกบขวัญใจบอกกับเพจสุทธิสอนว่าสวัสดีนะคะบอกสวัสดีทุกๆคนค่ะนะคะก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะนะคะ ทุกๆคนมีเขาเรียกขอบคุณมากๆเลยนะคะคือถามว่าตอนที่เรายังไม่ยังไม่ผ่านเราเหนื่อยไหมเราก็เหนื่อยแต่ถามว่าตอนนี้เราหายเหนื่อยไหมหายเหนื่อยไปนิดนึงนะคะนะคะไม่ลบเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณดีออนนะคะสวัสดีค่ะคุณไก่นะคะ นะคะ โอเคโอเคยังไม่ตอบพรุ่งนี้โอเคนะคะพี่สกุลก็บอกว่าคนที่คนที่สองค่ะต้นตาตึงบอกว่าสวัสดีทุกท่านครับ น้องกวางโฟกนะคะบอกสวัสดีครับคุณยายงุ่มงามน้องกวางก็บอกว่า ถามว่าใจเย็นใช่ไหมพี่นะคะ คุณดาวสตาร์ลุ่งเรืองทักทายกับวิสัญชยาศรีมันตะสวัสดีจ้าคุณวิสัญชยานะคะพี่กีตาบอกขอแสดงความยินดีกับน้องไก่ หลักของพี่วิรชัยก็บอกว่าถ้าเขาจับไม้จับมือกับใครแล้วเขาจะไม่ปล่อยเนาะแล้วเขาก็จะช่วยนะคะแล้วจริงๆก็ช่วยกันประสบการณ์กว่าจะมาถึงการผ่าน stream เนาะนะคะพี่เทพถาป่าบอกสวัสดีมีความสุขนะคะกับคุณกบขวัญใจด้วยนะคะ คุณยายงุ่มงามบอกสวัสดีจ้าสวัสดีจ้ารอบห้องจ้าจ้านะคะสวัสดีค่ะพี่สอนสุทธิสอนนะคะทุกคนเลยจ้านะคะคิดถึงเนาะนะคะยายเดือนคิดถึงทุกคนนะคะน้องทองชัยราชทักทายกับพี่สุทธิสอนนะคะสวัสดีค่ะนะคะยายยาวก็บอกว่าก็ต้องไปปรับปรุงพัฒนาในเรื่องของการส่งเรียวนะคะอันนี้คือสิ่งที่พี่ไก่ทำต่อจากที่พี่ไก่ได้รับการตั้งค่า stream นะคะอันนี้คุณด้วยนะคะคุณดีออนทักทายกับน้องทองชยาล่านะคะสวัสดีค่ะสาวร้อยคนเกินร้อยบอกว่าเปิดตาอาบน้ำโอ้เปิดค่าการมองเห็นไว้ด้วยนะคะนะคะพี่วาสนาก็ทักทายกับพี่เทพถาปัดนะคะสวัสดีคุณเทพถาปัดค่ะนะคะน้องกวางโฟก็บอกว่าสวัสดีครับพี่วาสนาพี่เทพถาเราก็ต้องเดินหน้าต่อเนาะนะคะอย่างที่พี่ไก่บอกว่าพี่ไก่ก็คือยังเหลืออีกสองอย่างค่ะยังเหลือเรียวกับโบนัสนะคะ คุณกบขวัญใจกอดกอดกอดนะคะนะคะเนี่ยค่ะอ่าเนี่ยอ่าน้องปอมแปมบอกว่าของน้องอ่ะเขียวหมดเลยนะคะน้องทองก็บอกสวัสดีค่ะนะคะกับน้องปอมน้องปอมแปมบอกทักทายกับคุณต้น ตาตึงนะคะสวัสดีหัวอกเดียวกันนะคะน้องบ่าวแอดก็บอกว่าก็ต้องรอครับนะคะน้องบ่าวก็ต้องไปปรับปรุงพัฒนาในเรื่องของการส่งเรียวนะคะอันนี้คือสิ่งที่พี่ไก่ทำต่อจากที่พี่ไก่ได้รับการตั้งค่า stream นะคะอันนี้ค่ะคุณแต้มนะคะพี่สอนเพจสุดที่สอนบอกสวัสดีครับนะคะกับพี่แต้มด้วยนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเนาะอย่างไงเราก็ยังจับไม้จับมือกันก็คือพยายามที่จะหาเพื่อนๆไว้นะคะก็คือไปจับไม้จับมือไว้แต่ตอนนี้คือพี่ไก่ก็คือเอ่อเรียกแต่ว่าส่งผลงานแต่ว่ารุ่งเรืองสวัสดีค่ะนะคะน้องทองชียราชบอกสวัสดีค่ะกับป้าเอื้อยถาวิภายงยุทธนะคะนะคะแล้วก็พี่สกุลนะคะบอกสวัสดีรอบบ้านสวัสดีค่ะนะคะกับ ใครสักคน <laughs> เหมารวมกันแล้วกันนะคะเหมารวมนะคะพี่สกุลบอกยินดีด้วยครับขอบคุณมากๆค่ะสาขานะคะพี่สกุลก็บอกว่าแบบนั้นเหรอนะคะก็บอกกับพี่กีตาเนาะน้องบ่าวแอดบอกว่าน้องจิรพลนะคะสวัสดีครับนะคะน้องจิรพลก็บอกดีใจด้วยครับโยโยโยนะคะขอบคุณมากๆนะเพจสุทธิสอนนะคะพี่ทักทายกับพี่วีรชัยเนาะสวัสดีครับนะคะ คือตอนแรกๆก็เหมือนกับแบบแล้วชาพี่นกบอกทักทายค่ะเพื่อนๆนะคะคุณดีออนบอกว่าสวัสดีค่ะพี่นกนะคะสาวไรอ้อยสายหวานก็บอกสวัสดีค่ะพี่นกนะคะสาวไรอ้อยสายหวานนะคะบอกก็คือเนี่ยแหละค่ะก็คือเป็นสิ่งที่ เขาเรียกอะไรนะคือหนึ่งถามว่าที่วันนี้ที่มานั่งตรงนี้ได้นะคะก็ หลักของพี่วิรชัยก็บอกว่าถ้าเขาจับไม้จับมือกับใครแล้วเขาจะไม่ปล่อยเนาะแล้วเขาก็จะช่วยนะคะแล้วจริงๆค่ะก็ช่วยกันอาจารย์เทพถาปัดนะคะ แม่ออยก็บอกว่าทักทายคุณกวางนะคะพี่วาสนาก็บอกว่าสวัสดีคุณกวางโฟกนะคะน้องแบงค์นะคะนะคะน้องปอมแปมพิสัญชยานะคะบอกโอ้ย <laughs> วันที่สิบเอ็ดสี่เดือนเต็มนะคะใจเย็นๆคือสาวร้อยคนเกินร้อยนะคะทักทายกับพี่สอนจุดที่สอนนะคะสวัสดีค่ะ คุณดีออนบอกว่าสวัสดีค่ะสาวร้อย คนเกินร้อยนะคะพี่ยาวบอกว่ายายเห็นค่านะคะคุณจิรพลนะคะน้องวิสัญชยาศรีมันตะขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องปอมแปมให้ดาวพี่ไก่ด้วยนะคะดาวตกที่บ้านส่งกำลังใจค่ะนะคะพี่วีระชัยก็ทักทายกับสาวไร่อ้อยสายหวานนะคะสวัสดีครับนะคะสวัสดีค่ะยายอ้วนพาเพลินนะคะสวัสดีจ้านะคะน้องปอมแปมก็บอกว่า วิสัญชยาศรีมันตาทักทายกับเชฟชัยนะคะสวัสดีค่ะนะคะสาวร้อยคนเกินร้อยนะคะทักทายกับเชฟชัยนะคะสวัสดีค่ะนะคะเชฟชัยก็ทักทายกับน้องพากินพาเที่ยวบอกขอตัวนะคะขอบคุณมากๆนะคะพี่กิงเดินทางปลอดภัยนะคะหลับฝันดีมีความสุขนะคะในค่ำคืนนี้ค่ะนะคะน้องแบงค์จิรพลบอกสวัสดี พี่เทพก็มาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้ไก่ทุกวันนะคะนะคะ พี่โยธินใหม่นะคะก็บอกสวัสดีครับคุณว่าพี่ไก่ก็ไม่ดูหลังบ้านนะคะก็ยังสงสัยอ้าวน้องทองมันถามทำไม <laughs> นะคะจนน้องทองบอกพี่ไก่ดูดูดีดูดีเมื่อสักครู่นี้พี่โยธินบอกว่านะคะสวัสดีทุกท่านทุกบ้านทุกหลังครับผมนะคะนะคะแล้วก็พี่โยธินบอกขออนุญาตสวัสดีค่ะแม่ออยอวยพรบุญแม่นนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีจ้ากอไก่นะคะมาหน้าฟีดเลยนะคะสาวร้อยคนเกินร้อยบอกสวัสดีค่ะคุณปฐมวงวาดนะคะคุณดีออนบอกสวัสดีค่ะนะคะกับคุณปฐมวงวาดด้วยนะคะพี่ป่าบอกสวัสดีมีความสุขนะคะกับน้องกวางโฟกด้วยนะคะน้องกวางโฟกก็บอกว่าสวัสดีครับอาจารย์เทพนะคะพี่วาสนาบอกว่าดีจ้านะคะกับน้องกวางโฟกด้วยน้องปฏิตานะคะชื่อเล่นชื่อน้องหยกนะคะไก่จำได้แล้วพี่คือตอนแรกๆอ่ะคือพอเห็นชื่อเนี่ยนึกออกแล้วแต่คือนึกชื่อนึกชื่อเล่นไม่ออกนะคะเขาเรียกอะไรอ่ะ ที่อื่นนะคะนำมาเนาะซึ่งเสียงเพลงมันก็คือก็เหมือนอย่างที่ทุกคนรู้นะคะเพราะนั้นคือการแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้แล้วแต่คือยันนะนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเส้นทางนี้ยังเป็นเส้นทางที่สวยหรูนะคะทางใน Channel นะคะบอกสวัสดี ครับน้องแบงค์คนรอนะคะเชฟชัยก็บอกกับป้าเอื้อยถาวิภานะคะบอกว่าสวัสดีครับสวัสดีครับผมแวะมาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจครับขอบคุณมากๆนะคะสำหรับกำลังใจนะคะคุณพี่โยธินเนาะนะคะพี่แต้มก็ทักทายกับพี่พยาบอกรักๆกอดๆค่ะกับพี่กีตาด้วยนะคะพี่สกุลบอกทักทายกับ วิสัญชยาศรีมันตะไม่เป็นไรครับนะคะพี่กีตาบอกว่าทักแล้วคนแรกเลยนะน้องสกุล ป้าเอื้อยถาวิภายงยุทธทักทายกับน้องปุ้ยนะคะสวัสดีค่ะนะคะป้าเอื้อยถาวิภายงยุทธทักทายกับน้องทองนะคะสวัสดีค่ะเชฟชัยกะเพรา สวัสดีค่ะสวัสดี เอคุณ เอ ไอ นะคะสวัสดีคุณมาสวัสดีเพื่อนๆชาว creator ทุกท่านนะคะวันนี้มาได้รับการตั้งค่า stream เนาะแล้วก็รออีกประมาณหนึ่งเดือนนะคะก็ผ่าน stream นะคะ น้องทองชยาล่านะคะกอดกอดกอดกับพี่สุดกอดก่อนนะคะ love love ทุกคนเลยนะคะรักนะคะเดี๋ยวพบปะเจอเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะนะคะ รุ่งเรืองสวัสดีค่ะนะคะน้องทองชยาลาบอกสวัสดีค่ะกับป้าเอื้อยถาวิภายงยุทธนะคะนะคะแล้วก็พี่สกุลนะคะบอกสวัสดีรอบบ้านสวัสดีค่ะคุณนายแม่มาส่งกำลังใจมาแสดงความยินดีกับน้องไก่จบบัณฑิตใหม่นะคะขอบคุณมากๆค่ะนะคะตกมากๆเลยนะคะยายเดือนพาม่วนพากินพาเที่ยวสวัสดีค่ะอู้ยายเดือนมาบ้านไก่ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีใจก็เป็นสิ่งดีสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะคือ ไม่มีท่านไหนนะคะที่ทำงานทำหน้าที่ของพี่พยาบอกว่าสวัสดีค่ะนะคะกับกิ่งแก้วพากินพาเที่ยวพี่พยาบอกสุดที่สอนสวัสดีค่ะนะคะยายเดือนพาม่วนพากินพาเที่ยวสวัสดีอาเดียวนะคะก็เลยไปดูนะคะก็เลยได้รับข่าวดีนะคะก็ต้องขอบคุณน้องทองด้วยเนาะนะคะนะ พี่สอนสุดที่สอนนะคะก็ทักทายกับยายเดือนพาพากินพาม่วนแต่เราก็ยังจับมือกันอยู่เนาะนะคะ แล้วก็แม่เนียงก็บอกว่าเชฟชัยนะคะสวัสดีจ้านะคะเป็นกำลังจิตกำลังใจให้แก่กันและกันนะคะก็กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ถามว่าง่ายไหมมันไม่ง่ายหรอกค่ะนะคะแต่อาจจะมีความโชคดีที่รอยยิ้มแห่งความสำเร็จใช่ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะยายเดือนก็พายายเดือนพากินพาพากินพาเที่ยวนะคะบอกว่าก็ทักทายกันเนาะพี่เทพถาป่าบอกว่าส่งกำลังใจมีความสุขนะคะขอบคุณมากๆค่ะพี่เทพนะคะพี่วาสนาบอกสวัสดีค่ะคุณอวยนะ